สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนการเพิ่มยอดไลค์ต่างชาตินะครับผมก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะครับผมใช้เพียงลิงก์โพสต์เท่านั้นนะครับส่วนวิธีการทำนะครับ ก็อันดับแรกเลย ให้เราเข้าไปที่หน้าตัว Google นะครับผม แล้วก็พิมพ์ว่า KMM นะครับแล้วก็ขีด TH นะครับผม ตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือเลยนะครับ ก็หน้าเว็บไซต์นะครับเขียนเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีชื่อใช้รหัสผ่านเนี่ยก็สามารถกดสมัครได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้กรอกชื่อใช้ที่เราต้องการนะครับ ผมอีเมลก็กรอกได้เลยผมรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็หลังจากกรอกข้อมูลครบแล้วผมกดติ๊ก2ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการกดสมัครนะครับผม ผมมีรหัสอยู่แล้วก็เดี๋ยวขอเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะครับ รหัสไม่จำเป็นต้องเหมือน Facebook ก็ได้นะครับ เราตั้งขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนการเพิ่มยอดไลค์ต่างชาตินะครับ ผมก็ต้องหมวดหมู่นะครับ เราเลือกเลยนี่นะครับผมโปรโมชั่นพิเศษของ KMM-TH นะครับ แล้วเราก็เลือกมานะครับผมแบบนี้ตรงบริการนะครับ เราก็เลือกอีกทีนะครับ ว่าเราต้องการเป็นบริการของ Facebook TikTok YouTube Instagram นะผมก็เลือกได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำการเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะครับผมก็เป็นต่างชาตินะครับนี่นะครับ ราคาที่ 1,000 ไลค์ต่อ 24 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนทำการสั่งซื้อด้วยนะครับ วิธีการเอาลิงก์นะครับ ผมก็ให้เราไปที่หน้าตัว Facebook ของเรานะครับ ถ้าในคอมนะครับให้คลิกตรงจุด 3 จุดนะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นในคอมแบบนี้ ก็กดตรงเวลานะครับ ผมแล้วก็คัดลอกลิงก์ URL ด้านบนตรงนี้มาได้เลยนะครับ ผมจะไปโพสต์นี้เนาะเอ้ยแล้วก็อย่าลืมเปิดตรงนี้เป็นสาธารณะด้วยนะครับ ไม่งั้นยอดจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับให้เป็นรูปโลกแบบนี้ก่อนนะ ทำการวางลิงก์ไปเลยนะครับ ก็ปริมาณเราต้องการกี่ไลค์นะครับผมเขาบอกว่าขั้นต่ำอยู่ที่ 100 สูงสุดอยู่ที่ 15,000 ไลค์นะครับ ก็ขอลองสัก 500 ไลค์แล้วกันนะครับ ค่าบริการเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลย เวลาเฉลี่ยนี่ก็คือเวลาที่ ระบบนะครับผมทำการปั๊มให้เราเสร็จสิ้นนะครับ ก็ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันเนาะ ใส่ข้อมูลครบแล้วทำไมกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วผมก็จะมีเขียนแบบนี้ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วจะเป็นหน้าต่างสีเขียวแบบนี้ขึ้นมาผมก็แสดงว่า ได้รับออเดอร์เรียบร้อยแล้วเราก็รอยอดไลค์ขึ้นได้เลยนะครับ หรือไม่ก็สามารถไปดูตรงประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ อันนี้เป็นประวัตินะครับ ผมก็สถานะนะครับ รอดำเนินการนะครับ ผมที่เหลืออยู่คือ 500 ไลค์นะครับ แล้วก็ ค่าบริการเท่าไหร่ลิงก์ไหนก็จะมีแจ้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ต่อไปครับผมวิธีการเติมเงินนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้งานนะครับ แล้วก็เติมเงินนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนไว้เลยเนาะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ช่องทางเป็นสแกน QR Code TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับผมแล้วก็ ช่องทางของคริปโตนะครับ ตรงนี้นะก็เลือกช่องทางที่สะดวกได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วก็จะมีคำแนะนำบอกอยู่ตรงนี้ก็อ่านแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่พบปัญหานะครับผมก็สามารถติดต่อตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น ช่องทางติดต่อผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับผม ในส่วนนี้เราเจอเรื่องอะไรนะครับผมเราก็ใส่เรื่องแล้วเราก็พิมพ์ข้อความที่เจอไปได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าอยาก ติดต่อผ่านทางไลน์ก็ตรงนี้ได้เลยนะผมติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้เลยนะครับผม ใครที่มีเพื่อนเยอะๆนะผมสามารถแนะนำเพื่อนมาได้นะผมเราก็จะได้รับอัตราค่าแนะนำถึง 5% เลยนะครับนี่เนาะเราก็จะได้เครดิตมาใช้งานฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูประวัติการสั่งซื้อก่อนนะครับนี่เป็นไง รอดำเนินการอยู่นะครับผมแต่เหมือนว่ายอดไลค์จะขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับผม515ไลค์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะครับ สถานะนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่ายอดไลค์ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ เพิ่มยอดไลค์นะครับ ถ้าใครอยากจะใช้งานก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวเว็บไซต์นี้ไว้ใต้คลิปนะผมก็สามารถไปดูกันได้เลยเนาะแล้วก็ ใครที่อยากให้ผมสอนใช้บริการตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ